ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin ราตรีลางเลือนของเกอิชากันนะครับผม skin นี้เนี่ยก็เป็น skin ทองฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ก็จะเปิดขายในร้านค้า 28 วันนั่นเองนะ แล้วก็จะมีประดับม่วงด้วยนะ skin นี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งเกลือและก็กระดุมแดงในการซื้อเลยนะครับ โอเคแล้วถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่า skin เกอิชา skin นี้เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับผม และตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ map ความทรงจำของลีโอนั่นเองหุยทุกคนเป็นไง skin นี้อย่างสวยโอ้โหย ก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับคุณผู้ชมก็ระยะเวลาอยู่ที่ 28 วันนั่นเองนะ skin นี้ถ้าพลาดแล้วก็ต้องรอฮาโลวีนปีหน้าเลยนะอุ้ยสวัสดีครับ ตรงนู้นคือใครเอ่ยน้ำหอมมาเปล่า น่าจะใช่สวัสดีจ้าโอ้ผมตามน้ำหอมดีไหมเนี่ยคุณผู้ชม ยังไงจ้าจะวนอีกนานไหม ตีไปหนึ่งแผลเรียบร้อย โอ้โห มันกดน้ำหอมทัน โอ้ยนี่ผมตามน้ำหอมคนแรกก่อนดีไหมเนี่ย จะไปไหน อยู่ไหนจ้า โอ้ไม่เล่นด้วยละไปหาตัวอื่นดีกว่านะคุณผู้ชม โอ้ถ้าผมตามน้ำหอมได้อีกนานอย่างแน่นอน ตรงนี้มีใครไหมเอ่ย มีไหมจ้ามีด้วย โอ้โหแล้วตัวที่ผมเจอนะกีตาวิทยาวะไปเล่นตัวอื่นดีกว่า แต่ละตัวที่เจออะไรเนี่ย โอเค ตรงนู้นน่าจะมีนะ ถ้าให้เดา มีไหมเอ่ย บินไปแล้วจ้า นี่เอฟเฟกต์อย่างสวย เอฟเฟกต์อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ของประดับนะคุณผู้ชมโหแล้วดูอีกร่างหนึ่งอย่างสวย สวยมากเลยนะคุณผู้ชม นี่ อยู่ไหน ทนาย ไม้ชั้นตีซะดีๆ บิงไม่ถึงทีว้ายว้าว ไม่ว้าวนะคุณผู้ชม ตีไม่ถึงเลยแหละ นี่แน่ อะไรเนี่ย เฮ้ยกลับมาก่อน พุ่งไปฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้ฟาดไปหนึ่งแผลเอ้ยโดนไปแล้วฮะหนึ่งที จะไปไหนจ้าทนายฉันบอกเลยว่าแกน่ะไม่รอดอย่างแน่นอน ไปไหนละ มันอยู่นู่น มันอยู่นู่น บินไปหาแล้วจ้า ยังไงฮะ ยังไงจ๊ะฟาดไปหนึ่งแผลเรียบร้อยครับผม เก็บไปหนึ่งคน นี่แกน่ะ เสร็จจะแล้ว เก้าอี้อยู่ไหนจ้าโอเคอยู่นี่ไปนั่งใกล้ต้นคริสต์มาสนี่เดี๋ยวพอจะฮาโลวีนไปก็จะคริสต์มาสต่อนะคุณผู้ชม นี่แล้วก็จะปีใหม่ โอ้โหมันทันไรเนี่ยจะจบปี 2025 แล้วเหรอเนี่ย โอเค มันเสร็จไปแล้วสองเครื่องนะคุณผู้ชม รอมีคนมาช่วยจะมีใครมาไหมเอ่ย โอเค มีน้ำหอมมาจังหวะนี้บินไปหนึ่งทีครับคุณผู้ชมนี่เป็นไงเอฟเฟกต์อย่างสวย เหมือนแบบเหมือนกระดูกงูแล้วนะคุณผู้ชม ที่ผมเห็นเมื่อกี้นะ ตีไปหนึ่งทีโอ้โหไม่น่ารีบตีเลย <laughs> ไม่น่ารีบตีเลย โอเค จะไปไหนจ้าทนายใช่ไหมเลยว่าแกน่ะไม่รอดอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผีเสื้อหาย เฮ้ยรีบปล่อยไป เดี๋ยวจะไปไหนฮะผมบอกเลยว่าแกน่ะไม่รอดอย่างแน่นอนทนาย ตีไปหนึ่งทีอุ้ย เมื่อกี้จะตีดักไม้นะคุณผู้ชม ยังไงจ้าเอาผีเสื้อไปหนึ่งทีบินไปหาครับคุณผู้ชมตีดักไม้ไปหนึ่งทีอุ้ยไม่มันไม่รีบมันไม่รีบนะคุณผู้ชมมันไม่รีบพับไม้นะถ้ามันรีบพับไม้เนี่ยผมน่าจะได้หนึ่งทีหนึ่งแผลหนึ่งแผล โอ้โหตอนนี้เหลือ2เครื่องอะไรกันเนี่ยบ้าไปแล้วโอเคเก็บไป ฉันจะเอาทนายให้ได้ก่อนแล้วก็ไปไล่ตัวอื่นเฮ้ยนี่มันทำไมเครื่องมันไวจังอันนี้ผมกดแรงนะคุณผู้ชม เฮ้ยเครื่องไวเครื่องช้าสิแปลก โอเคฮะ มีเครื่องสั่นไหมเอ่ยโอ้โหตรงนู้นสั่นนะฮะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้ใครปั่นอยู่เนี่ยเฮ้ย ใครกล้ามาปั่นตรงนี้โอเคน้ำหอมน้ำหอมนะคุณผู้ชมโอเคเราบินมานะฮะ ยังไงจ้าโอ้ยมีนักข่าวมานักข่าวมาฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้ อีอ้าวนึกว่ามีไอ้นี่โอเคนี่ตีไปหนึ่งทีครับสุดขีด ยังไงจ้าโอ้โหนี่ผมตามทนาย3รอบแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ย
หลอกแบบ
ยังไงฮะซิกแซกโอ้โหโอเคโดนฮะคุณผู้ชมเหลือหนึ่งเครื่องเฮ้ยนี่ทำไมฝีมือการเล่นฮันของผมตกหรือยังไงเนี่ย โอ้โหทำไมผมตามทนายนี่มา4เครื่องเลยเนี่ย โอ้ย การเล่น hunter ผมฝีมือการเล่น hunter ผมตกอะไรอย่างนั้นเหรอโอ้โหไม่ได้เล่นนานนะคุณผู้ชม โอเคฮะไปฮะทนายไปก่อนเพื่อนเลย ตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่อง โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเป็น warp มากันแล้วกันนะคุณผู้ชมเครื่องนู้นแหละใกล้เสร็จแล้วอยู่ไหนจ้าแกคือตัวอะไรโอเคนักจิตวิทยามาจ้าโอ้โหเครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้วอะไรกัน ฝีมือฮันผมตกมากเลยคุณผู้ชม ยังไงจ้าโอ้ผมไม่อยากไอ้นี่เลยอ่ะผมไม่อยากเจอนักจิตเลยต้องตี3รอบไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้โห เครื่องนู้นก็จะเสร็จโอ้ยอะไรเนี่ยเครื่องนู้นสั่นอยู่นะคุณผู้ชม ไปฮะ บินไปแล้วจ้า นี่แน่ โอ้ยยังไงเครื่องจุดเลยเปล่า เฮ้ย อย่าพึ่งนะ ฉันยังไม่อยากแพ้ รอจุดเลยเหรอ เฮ้ยมันรอจุดเลยทุกคน เอาสิเอาสิ เอาสิจุดเลยอ่ะจุดเลยอย่างน้อยขอเสมอก็ยังดีนะคุณผู้ชมขอให้เสมอเถอะ ไปไหนน้ำหอมไปไหนจ้ากลับมาก่อน ยังจะวนเหรอฮะ วนเหรอไปไหนละอยู่นี่ มาดิ รีวิว skin ครั้งนี้ผมจะเสมอนะคุณผู้ชม ไม่ได้นะนี่เรียบร้อย เฮ้ยจะไปไหนอีกตัวหนึ่งตรงนู้นฉันเห็นนะฉันเห็นนะฉันเห็นนะเรียบร้อยอุ้ย
กูผิดอะไรเนี่ย
ได้เฉยไปฮะเอาเอ้ย ไปโดนไอ้นี่เฉยโดนพังไม้เอาไปนั่งก่อนเลย เอาไปนั่งก่อนเลย ไปฮะอย่างน้อยขอเก็บ3ก็ยังดีถึงจะไม่ได้4มันน่าจะเป็นเพราะต้นเกมที่ผมไม่ตามน้ำหอมด้วยแหละไปตามตัวอื่นแทนมันก็เลยนี่ไง มันก็เลยเครื่องเสร็จ5เครื่องไว มีตัวไหมเอ่ยตรงนู้น เหลือนักจิตตัวเดียวนะคุณผู้ชม หูขึ้นหูขึ้น หูขึ้น มันเปิดประตูเรียบร้อย แล้วมันไปช่วยเพื่อนแล้ว โอเค ผมรอดักเลย ผมรอดักเลย อย่างน้อยผมจะต้องได้ตัวหนึ่ง มาจ้ะ มาไหมจ๊ะ มาไหมเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ออกมาเถิด ออกมาเถอะหนาฉันไม่ทำอะไรพวกเธอหรอก แค่จับส่งคฤหาสน์แค่นั้นเอง อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย มันอยู่นู่นไงเล่าเฮ้ย ไม่นะ
อย่าทำร้ายกู
โอเคเรียบร้อย โดนน้ำหอมครับคุณผู้ชม ไม่ โอ้โห ผมเสมอเกมนี้ ไป ไม่ต้องออกจ้ะ โอเคเรียบร้อยเขายอมแพ้เลยนะคุณผู้ชม เกมนี้เสมอ สงสัยผมคงต้องกลับไปเล่นฮันเยอะๆแล้วล่ะ ฝีมือตกมากเลย ก็คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม